ละมุนมาก น้องเลอานอนซบไหล่ลุงแข รัศมีแขมาหาหลานน้องเลอาลูกสาวไอซ์อภิษฎาสำหรับไอซ์อภิษฎา คุณแม่ของลูกสาวน้องเลอา เริ่มกลับมารับงานในวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ ซึ่งหุ่นของคุณแม่ก็ทำเอาหลายคนตะลึงไปเลยค่ะ เพราะว่ากลับมาเป๊ะปังไวมากๆ เหมือนไม่เคยท้องมาก่อนเลย ส่วนทางด้านของน้องเลอานั้น ก็กลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปแล้ว เพราะว่าน่ารักน่าชังเสียเหลือเกินค่ะ โดยที่ผ่านมาก็จะมีคนในวงการบันเทิงคอยแวะเวียนมาเยี่ยมไอซ์กับน้องเลอาตลอดเลย ล่าสุด รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น เพื่อนสนิทของไอซ์ก็ได้มาหาเพื่อนกับหลานสาว ถึงจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ โดยไอซ์โพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ลูกเก่งมากลูก จิตแข็งไม่กลัวลุงแข งานนี้ไอซ์ก็เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับเพียบเลยล่ะค่ะ แถมยังเห็นความสวยสดใสของคุณแม่ด้วย เต้าฝรั่งน้อยเลอา นอนซบที่ไหล่ของลุงแข ช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ